大家好วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เรื่องเวลากันนะคะ ออกเสียงตามหลักซื้อนะคะ认识时间认识时间认识แปลว่า รู้จัก时间แปลว่าเวลา เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันค่ะ อ่านะคะ ดูนะคะมันจะมีเวลาเป็นโมงหรือว่านาฬิกานะคะ ออกเสียงว่าเตียน แล้วก็เวลาเป็นนาทีออกเสียงว่าเฟิน แล้วก็คำนี้นะคะ แปลว่าครึ่งออกเสียงว่าป้าน อ่านตามหลักสูตรนะคะ เตียน เฟิน ป้าน เตียน เฟิน ป้านนะคะ อ่า หลักการบอกเวลาก็คือตัวเลขนะคะ แล้วก็ตามด้วยคำว่าเตียน ก็คือโมงหรือว่านาฬิกานะคะ แล้วก็ตัวเลขตามด้วยเฟินนะคะ ที่แปลว่านาทีนะคะ แล้วก็ตัวเลขนะคะ แล้วก็ตามด้วยคำว่าป้านนะคะ ตัวเลขแล้วก็ตามด้วยคำว่าป้าน เดี๋ยวมาดูกันค่ะ อ่า อันนี้นะคะ เอ่อเจ็ดโมงสิบห้านาทีใช่ไหมคะ ก็ออกบอกว่าเซียนจ้ายแปลว่าตอนนี้นะคะชีเตียน十五分七แปลว่าเจ็ดตามด้วยคำว่าเตียนที่แปลว่าโมงนะคะชีเตียนก็คือเจ็ดโมง十五分十五แปลว่าสิบห้า分แปลว่านาที十五分ก็คือสิบห้านาทีนะคะ เวลานะคะ แล้วก็เตียน เวลาแล้วก็เฟินอ่าดูดูตัวอย่างต่อไปค่ะ ตัวอย่างนี้นะคะเจ็ดโมงสี่สิบห้านาทีนะคะ ตัวเลขแล้วก็เตียน ตัวเลขแล้วก็เฟินนะคะ อ่า ประโยคนี้อ่านว่าเซียนจ้ายชีเตียนซื่อ十五分แปลว่าตอนนี้เจ็ดโมงสี่สิบห้านาทีเซียนจ้ายชีเตียนซื่อ十五分มาดูตัวอย่างถัดไปค่ะ อ่า อันนี้นะคะ เที่ยงตรงนะคะ ก็คือเที่ยงตรงนี่ก็คือสิบสองนะคะ ก็ออกเสียงว่า十二นะคะสิบสอง十二แล้วก็แล้วก็ตามด้วยคำว่าเตียนนะคะ十二点ก็คือสิบสองนาฬิกา ประโยคนี้อ่านว่าเซียนจ้าย十二点แปลว่าตอนนี้สิบสองนาฬิกา อ่า ดูตัวอย่างนี้ค่ะ สองคนนี้นะคะ ถามแล้วก็ตอบเวลากันนะคะ ถามเซียนจ้ายก็ตอบเซียนจ้ายเขาถามว่าเซียนจ้ายจีเตียนเซียนจ้ายจีเตียน ก็ตอบว่าเซียนจ้ายปาเตียนป้านนะคะ ตัวเลขเตียนแล้วก็ป้าน ตัวเลขเตียนแล้วก็ป้านนะคะ ก็แปลว่าตอนนี้แปดโมงครึ่งนะคะ อ่า ดูตัวอย่างนี้ค่ะ เขาถามว่าตอนนี้กี่โมงออกเสียงว่าเซียนจ้ายจีเตียนเซียนจ้ายจีเตียน ถามเซียนจ้ายก็ตอบเซียนจ้ายนะคะ แล้วก็ถามเตียนก็ตอบเตียนเซียนจ้ายซานเตียนเซียนจ้ายซานเตียนนะคะ เขาถามว่าตอนนี้กี่โมงเซียนจ้ายจีเตียน ก็ตอบว่าตอนนี้บ่ายสามโมงก็คือตอนนี้สิบห้านาฬิกานะคะ ในภาษาไทย อ่า นี่นะคะ สามทุ่มนะคะ เขาไม่ได้เรียกว่ายี่สิบเอ็ดนาฬิกานะคะ เข็มสั้นชี้ที่เลขเก้านะคะ ก็อ่านว่าจิ๋วเตียน จิ๋วเตียนนะคะเซียนจ้ายจิ๋วเตียนก็คือตอนนี้ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา อ่า เดี๋ยวให้นักเรียนเนี่ยอัดคลิปนะคะทำตอนนักเรียนทำแล้วก็บอกเวลาพร้อมทั้งคำแปลคนละหนึ่งประโยคนะคะ ส่งในไลน์เดี๋ยวดูตัวอย่างกันค่ะ อ่า นี่นะคะคือตัวอย่าง ยังไงนักเรียนก็ส่งคลิปมาให้เราซื้อดูเยอะๆนะคะ วันนี้ไว้แค่นี้ค่ะ ใจเจียน เสร็จแล้วค่ะทุก